พี่น้อง สิพาไป Shopping มันนะว่าคนมันสิหลายอยู่ไสเข้าไป Shopping เพราะว่า เพราะว่าโควิดมันกลับมาอีกแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิง เดี๋ยวสิพาไปเบิงห้างแถวแถวนี่ว่าคนมันหลายบ่ โอ้ย อยู่ฟ้าก็ฮ้อนฮ้อนมานี่ Alright ค่อยไปก่อนค่ะนะ เออ ไปดูไปเบิ่งมันคนมันสิหลายบ่ มื้อนี้วันศุกร์สิบเอ็ดโมงครึ่งมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ่งมันสิหลายส่ำใดคน จากเรือนข้อยไปนี่ไป ไปห้างประมาณขับรถ ประมาณเจ็ดนาทีประมาณนี้เจ็ดนาที รถบ่ค่อยติดอยู่นี่โว้ยคักเลย เดี๋ยวสิพาไป รถติดไฟแดงอีกแล้ว โอ้ยมันนี่ร้อนคักร้อนแน่แปดสิบเอ็ดองศาตอนนี้ แปดสิบเอ็ดองศาหรือแปดแปดสิบยังไว้นะเขาเอิ้นอิหยังก็บ่ ว่าที่นี่ ปกติเนี่ยคนมันสิหลายหลายเข้าไป Shopping แต่ก่อนนั้นแต่ก่อนโควิดมาเนี่ย พอ พอโควิดมาไผก็ย้านตายบ่ออกไปทางไหน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าคนหลายบ่มื้อนี้ อ่ะยังคาคอ <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ว่าคนเขาอั่นไปซื้อของหลายบ่ เพราะว่าวันศุกร์ตอนนี้บ่ค่อยปกติ ปกติมันบ่ค่อยหลายวันศุกร์เขายังเฮ็ดงานอยู่ เขายังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ ไปทางนี้เป็นทางลัดแต่บาดเท่านี้ มันก็เลยช้ามันก็เลยจอดหลายเทื่อ ลูกชายอยากมานำมื้อนี้มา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 ให้ไปนำแนวสันว่าข้อยมีหน้ากากใส่อยู่สันว่า <laughs> อีหลายอีหลาอยากมานำอีหลาอยากมานำ ไปทางใดก็ยากเดะมันอยู่อยู่รัฐอยู่รัฐข้อยอยู่นี่บางห้างเขาก็บ่ให้เด็กน้อยเข้าเดะ บางบางห้างบางอิหยังก็บางร้านขายของมันนี่แหม เขาบ่ให้เด็กน้อยเข้า เขาเอาแต่ผู้ใหญ่ถ้าแต่ผู้ใหญ่เข้า ข้างๆก็ทางด่วน อ่ะคนบ่ค่อยหลายปานใดมื้อนี้ มีอยู่แต่บ่ค่อยหลาย ผู้ใดเขาก็ย้าน เขาบ่ค่อยออกจากบ้านนี่นี่ เบิ่งเนี่ย อื้อหือคนก็ฮอดบ่หลายเบิ่งเนี่ย ลานจอดรถแปดเอิ้นเติน บ่ค่อยมีคนมามื้อนี้ แต่ว่าอยู่ ร้อนคือบ้านเรานี่พี่น้องมันอยู่ฟาโกน่ะ ร้อนร้อนแล้วก็น้ำในในอากาศน่ะหลายหลาย หลายแน่บ่ค่อยหลายดอกปกติแถวนี้เต็มเลย แต่ปกติแถวนั้นน่ะพระอันหม้องจอดรถจะเต็มเลยแต่ว่าบ่ค่อยมี ไปไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย